สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่กดติดตามในช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนตุนน้อยครับ วันนี้ผมป้ามาบอกก็เรียกของการปลูกต้นทุเรียน ระยะจิตๆกันนะครับ ของผมนี่ก็ตอนปลูกอะผม ตีผมยังน้อยนะครับผมก็เลยต้องปลูกชิด แต่พอระยะเวลาผ่านไปตามปีที่ปีนะครับก็เสียมันก็จะทำให้เรา อ่าเดี๋ยวเรามันจะมีข้อเสียอยู่นะครับเดี๋ยวเราปลูกระยะประชิดนี่ครับก็คือกิ่งนี่ครับ กิ่งมันจะโซนกันแหละมันไม่ทุกเดชนะครับมันก็จะทำให้ใบเลื่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่คือกิ่งนี่ผมเพิ่งตัดไปเมื่อกี้ครับนี่ครับ นี่ครับ กิ่งนี่ผมเพิ่งตัดไปเมื่อกี้นะครับนี่ครับลักษณะการ คือก็จะตุ่มใบนะครับ ก็จะติ่งใบนะครับลักษณะ นี่ครับลักษณะคือก็จะติ่งใบนะครับนี่คือหนึ่งกิ่ง นะครับแล้วก็ ซ่องซ่องกิ่งครับ ก็คือเขาจะติ่งใบกับเพื่อนๆใจที่เขาติ่งใบก็คือเนี่ยครับ กิ่งก็จะอยู่ลักษณะประมาณตรงนี้นะครับลักษณะประมาณนี้ แล้วก็แสงแดดซองไม่ตึงนะครับซองไม่ตึง แล้วก็ทำให้เขานั้นใบแก่ของเขานั้นสลัดใบทิ้งนะครับ ก็นี่คือปัญหาหลักเลยครับที่เราเจอนะครับที่ผมเจอนะครับพอต้นที่ว่า อ่าปลูกระยะประชิดกันนะครับแล้วก็ แสงแดดไม่สามารถส่องถึงนะครับมันก็ทำให้ อ่าใบเลื่อนใบเลื่องนะครับใบเลื่อนเลยนะครับผมพาไปดูครับ อ่ายังมีหลายต้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูครับ พอผมนี่ปลูกต้นน้อยนะครับผมก็ตีผมน้อยผมก็เลยต้องปลูก ระยะประชิดกันครับพอระยะประชิด พอนานๆไปกิ่งมันก็จนกันครับห้าปีสี่ปีนะครับกิ่งมันก็จนทำให้ใบ ใบมันเลื่องนะครับนี่เปลี่ยนๆครับ กิ่งด้านหลังนั้นมาจนกับกิ่งด้านนี้ครับทำให้ใบมันเลื่อนนะครับใบมันเลื่อนใบมันเลื่องนะครับ ก็ ไม่ไม่ที่ทำปลื้อครับต้องทำใจครับเพราะรู้ไว้แล้วครับตั้งแต่ปลูก ว่ามันต้องมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่เลยครับเพราะว่าเราตีมันน้อยนะครับ ตีมันน้อยซึ่งกลางๆเป็นต้นยางด้วยนะครับมันก็เลย อ่ารอมเงานะครับทำไมใบมันเลื่อน ตอนนี้ผมตัดไปไล่กิ่งนะครับเพื่อนๆผมตัดไปไล่กิ่งเดี๋ยวผมป้าไม้ดูเลยครับ นี่ครับ อ่าอย่างเห็นกิ่งนี้ครับ นี่ครับ เยี่ยวเองนะครับเลื่อนไปเองนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับเพราะว่า แป๊บเดียวนะครับ ครับกิ่งก็จะเองนะครับเอี้ยวไปเองนะครับ อ่าเราก็ทำการตัดทิ้งครับผมไม่เอาไว้นะครับกี่อ่าไม่กี่การรักษาโรมันแตกไหมก็จ่าครับ เอาไว้กับโปรว่า มันแตกไหมมากะ นะครับ มันแตกไหมมากะนี่ครับ ที่กิ่งกิ่งมันแคว้นลูกได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราโรยมันแตกไหมมันก็เสียเวลานะครับมันเสียเวลา นะครับเพราะว่าเพราะว่าแตกไหมหยดมันก็ไม่มาอยู่ที่ครับเพราะว่า ปล่อยได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มเงาของเพื่อนครับอันนี้กิ่งนี้เองไม่นานเลยครับ นี่ครับ นี่ครับปลูกผมผมผมมันปลูกโดรนกันครับ กิ่งมันโดรนกันปลูกนี่ครับด้านกลางมันเป็นต้นยางพาราด้วยนะครับเพราะว่าช่วงเย็นแล้วก็ ตั้งแต่บ่ายตรงบ่ายตามไปเลยก็แต้งเด็ด ทิศตะวันตกวังนู้มันก็ตรงมาไม่ตึงนะครับมันก็เลยใบมันก็เลย เลื่อนนะครับเพราะมันตั้งโกแจ้งไม่ได้นะครับ มันก็ นี่ครับมีอีกหนึ่งกิ่งครับ นี่วันก่อนยังไม่เล่นที่กับเพื่อนๆนี่ครับนี่กิ่งนี่ ก็ก็ตั้งโกแจ้งไม่ได้เพื่อนๆมองเห็นไหมครับนั่นนะครับ ตั้งโกแจ้งไม่ได้เพราะก็ไปอยู่ใต้ร่มเงาของเพื่อนที่ยิงกิ่ง มีขนาดประมาณนกอุ้นเลยครับเกือบเกือบต่อพีวีทีหนึ่งนิ้วเลยครับเพื่อนๆ แต่เราก็จำเป็นนะครับที่ต้องตัดออกนะครับ อ่าตัดแล้วก็ปลูกนะครับจริงๆผมจะแต่งกิ่งนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ว่างก็เลยไม่ได้แต่งนะครับ ก็เลยแต่พอเราตัดออกมันก็ปลูกครับกิ่งที่เหลือก็สามารถที่จะไว้ลูกได้ครับเพื่อนๆนู่นต้นดันเบิ้ลนู่นก็ ไล่กิ่งครับที่ว่าติงใบนะครับ ไม่ใช่ว่ามันป่วยอะไรนะครับก็คือของผมนี่คือ ปลูกระยะประชิดนะครับอาเม็ดได้เลยครับ เพราะว่าผมมีต้นน้อยก็ตีน้อยผมก็ ปลูกหยัดหยัดไปได้ไปครับ อ่ายังมีไล่กิ่งเลยนะครับกิ่งไหนที่ตุกเด็ดดีนะครับ ตอนไหนตรงไหนที่ตุกเด็ดดีมันก็ไม่เลื่อนนะครับใบใบมันก็จะแตกออกมาเรื่อยนะครับ นี่ครับ นี่ป้านการตัดยอดเลยพี่ครับแต่ว่า ต้องแต่งสักทีก่อนครับ นี่ครับเปื่อนๆดูครับมันใบมันเก ใบมันเกมันก็เลื่อนนะครับ พอตุกแซงหน่อยครับ พอสั่งขอแจ้งไม่ได้ก็ว่าเล่นธรรมดาครับ นี่ครับ กิ่งอย่างตรงแตงตกแตงอีกหนึ่งจักจักโรบครับ อ่าครับเดี๋ยวรอให้มันแตกกันเองนะแตงกิ่งจักโรบครับมันนี่เพิ่งใส่ปุ๋ยไปครับ ปุ๋ยแรงไงใบออกกับอกรามรามครับผมใส่รอบนี้ไปครับ นี่ครับ อย่างตรงแตงตะกี้ครับ นี่กิ่งนี้ก็เพิ่งตัดไปครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ อ่ากิ่งนี้เหมือนกันกิ่งก็กิ่งด้วยเหมือนกันครับอยู่ด้านหลังครับ แต่ว่าด้วยว่า เขา อยู่กับใต้ร่มเงาครับก็เลย นี่ครับเมื่อก่อนอยู่ใต้ตรงนี้ก็เลย ใบเลื่องใบเลื่อนเลยครับก็ผมก็ตัดเลยครับตัดควันตุ่มเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ